คณะกรรมการส่งเสริมย่านการค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญร่วมกิจกรรม ส่งเสริมการตลาดย่านการค้าสิงหนาถบำรุง ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณถนนสิงหนาถบำรุง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีการจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอาหาร ของใช้ ของที่ระลึก และอื่นๆ รวมทั้งสินค้าราคาประหยัดจากกรมการค้าภายใน ชมการแสดงพื้นบ้าน และการแสดงวงดนตรีของนักเรียน ระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา สำหรับผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจร่วมจำหน่ายสินค้า สมัครได้ที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด หก